อ๋อเหรอ
ช่วยได้เยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่
พวกอะไรอะพวก aggregation พวกอะไรเงี้ยมันแบบโอ้ทำได้หลายแบบมาก
ถูกครับไมโครติกอะช่วยได้เยอะเยอะกว่า IoT
เออ
เอาแต่ไอ้ของผมมันใช้ FortiGate ไอ้มันน้อยกว่าแต่มันแบ่งสับย่อยน้อยดีกว่า FortiGate ไอ้
ไอโอ
เพราะ FortiGate มันอยู่หน้าเดียว
อ๋อ
แต่ว่าที่พี่ไป test อะมันอยู่หน้าเดียว
เออเออ
แต่พอไป FortiGate อะ GUI มันสับย่อย
สับย่อยหมดเลยใช่ป่ะเออ
ใช่สับย่อยไปสองหน้า access point เป็น network อะไรทำได้เยอะกว่านิดนึง
เออ แต่มันแพงอ่ะ
แพงกว่าเยอะครับ ถ้าเล่น MikroTik โอเคแล้ว
ไม่แล้วเขาบอกไมโครติกมันก็ไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะสู้ซิสโก้ไม่ได้นะระดับองค์กรอะไรเงี้ยพวก enterprise อะไรเงี้ยแบบไม่มีใครมา
ใช่ มันไม่พัฒนาเลย มันไม่ยอมพัฒนา
เหรอ
ใช่
ซิสโก้เนี่ยแบบโอ้โหถามระดับองค์กรอะไรมาไปซิสโก้หมดเลยอ่ะ
อ่า
<laughs>
ใช่ใช่
เออ พี่ก็ไม่ได้พี่จบเครื่องกลมาพี่แบบไม่ได้แบบว่า
เล่นเลยครับเขาเล่น
เออเล่นสนุกสนาน
อ๋อ เขาเลย
เออ
ทำอะไรเองง่าย
เออ
อีกหน่อยก็มีจ่าวิทย์แล้วที่บ้านแล้ว แต่ IoT มันทำได้ขนาดนั้นเลยนะแบบเป็นจ่าวิทย์ใช่ไหมจ่าวิทย์ที่แบบสั่งงานมาได้เลยเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะมีอะไรนะ อ๋อทำผมทำอยู่นะเออทำอยู่แล้วทำอยู่
นั่นแหละ อืม
เปิดประตูรั้วติดไฟบ้านอะไรเงี้ยจนกระทั่งแบบว่า
นั่นแหละ
ตอนนี้เริ่มจำไม่ได้แล้วว่าสวิตช์มันอยู่ตรงไหน
สั่งงานอย่างเดียว
เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนนี้ใช่ไหมแบบเวลาเราทำเป็นเรื่องพื้นฐานเราก็จะบ่นแบบว่าโอ้แบบ ยากอะไรเงี้ยแบบว่ายาก
ใช่
อันนี้แบบว่าทำยากอะไรเงี้ย
แต่พอเลขได้มันง่ายเลย
พอทำได้ปุ๊บตอนนี้มันสะดวกอะ
สะดวกด้วย ใช่
พอมันสะดวกปุ๊บมันก็แบบว่าเริ่มจำไม่ได้แล้วว่าสวิตช์มันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วพอมันไม่มีเริ่มบ่นแล้วไง
แต่จริงๆนี่มันใช้มันง่ายกว่าเมื่อก่อนเลย
คือเดี๋ยวนี้ Google มันช่วยเยอะเลยนะโอเค Google โอ้โหแบบช่วยมากเลยอะ
ใช่
ผมทำถึงขนาดเรียกว่า อะไรอะ ไอตัวเซ็นเซอร์ ของ IoT อ่ะ
อ่าฮะ
ให้ทั้งอุณหภูมิและความชื้นเวลา
โอ้
ฝนตกแล้วไม่ให้รดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเช็คความชื้นสัมผัสแล้วว่าโอเคน้ำพอแล้วอะไรเงี้ยนะ
ได้แล้ว
ก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ย อันนี้เวลาเราไป rely on ไปขึ้นอยู่กับพวกนี้มันเยอะเกินไปใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่
เมื่อก่อนเคยไปเที่ยวแล้วกลับมาปรากฏว่ามันเสีย
อ๋อ
ต้นไม้ตาย
ต้องเอาตัวที่มันมีสามารถดูมือถือได้นะ
ก็ได้
ได้นะ
แต่ไม่รู้ เราดูที่ไหนอ่ะ แล้วเราก็ไม่ดูด้วยเดี๋ยวนี้มันมีรุ่นใหม่มันออกมาอย่างหนึ่งคือว่าเมื่อใดก็ตามที่มันเสียใช่ไหม
อ่าฮะ
มันจะส่ง
ส่ง alert มาให้เรา
เออส่ง alert มาให้เราอะไรเงี้ยแบบว่าเออ เราก็เออเขายังชั่วหน่อยเออ ทีนี้ก็ต้องกลับไปทำ VLAN แบบที่น้องว่านะ
อ่าฮะ
เอา VLAN 1ออกแล้วก็
ใช่ครับ
สัก10 20 30อะไรเงี้ยเพื่อให้แบบว่ามัน load มันไปน้อยหน่อย
แล้วก็แบ่งกลุ่มเลยครับผมว่าน่าจะทำได้นะที่มันถ้าไปดูในเมจผมว่าน่าจะได้นะ
อ่า น่าจะได้ใช่
ใช่ครับ เพราะว่าเหมือนที่บอกตอนเนี้ยเมจอะกำลังมองว่ามันรับ IP นะไอที่ผมบอกว่ามันรับไอมันใช้ Wi-Fi ข้างล่าง ไอ Wi-Fi เนี้ยมันต้องเกี่ยว
เออ
IP
ใช่ตอนนี้ถ้ามันเป็น mesh ตอนนี้หมายความมันต้องรับมาจากตัวแม่ AIS ซึ่งตัวแม่ AIS มันจะเป็น
อ๋อ
.1.1 นะ
ผมเข้าใจแล้วอ๋อมันรับ Wi-Fi แต่ MikroTik เราอ่ะมันใช้แลน
mesh มันไม่ได้รับจากต่อให้เราลิงก์ว่าลิงก์ผ่านสายก็ตามเนี่ยนะมันก็จะลิงก์มาที่ตัวแม่
ตัวแม่
ตัวแม่ตลอดเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหา
ผมยังไม่เคยเล่นเหมือนกันเลย
เออ
เพราะส่วนใหญ่ผมซื้อตอนแรกก็จะซื้อเมจนี่แหละเพราะตอนแรก Wi-Fi ที่บ้านผมชั้นสองเนี่ยชั้นหนึ่งชั้นสองมันเล่นกันไม่ได้สัญญาณอ่อน
อืมอืม เออ
สุดท้ายยอมเดินแลนแล้วไปซื้อ Wi-Fi 6ของเสี่ยวหมี
อ่า อ่าอ่าอ่า
มาแตกแทน
อ่า คือถ้าเกิดว่าเราทำเป็นโรมมิ่งซะมันก็จะแบบว่าจะง่ายกว่าเยอะเลยเพราะเราสามารถเซตได้เลยว่าถ้าสัญญาณอ่อนแถบนี้ให้ตัดออก
นะฮะ
ไป ไปรับอีกตัวนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งให้มันเป็นชื่อเดียวกันซะอะไรเงี้ยนะ
ใช่
ปัญหาคือมาติดอยู่กับ AIS นี่แหละก็คือว่าเราใช้ AIS ใช่ไหมแล้วก็พอถึงเวลา AIS มันก็มีโปรโมชั่นโทรแถม
อ๋
เราเตอร์อะไรเงี้ย
อ
เราก็มันก็โอ้โหเราเตอร์อยู่ในบ้านเต็มไปหมดเลยตอนนี้เราเตอร์ในบ้านที่17ตัว
โอ้โห
คือ
ดีหน่อยไม่ต้องไปตรงไหนสัญญาณมีทุกที่เลยนะ
อ่า คือเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นเรื่องจำเป็นไปแล้วไง ไอ้พวก
ผม ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราขอเป็น fix IP อ่ะมันจะเสียตังค์เพิ่มเท่าไหร่ไม่รู้อะ ถ้าอยากเล่นอ่ะผมว่า fix ขอเป็น
หมายความว่าไง
fix IP อะครับ ตอนนี้คือเป็น dynamic ที่ซื้อแบบ dynamic คือไม่ fix IP
อ๋อ
แต่ถ้าพี่ขอ fix IP อ่ะไอ้ bridge ตัวเนี้ยที่พี่บอก bridge อ่ะมันจะเอา IP จริงมาให้พี่ใช้แล้วแล้วพี่ก็เอา
เออ อ๋อ
IP จริงมาทำ NAT
เหรออ๋อ
ไปทำ NAT แทน
แล้วตอนนี้พี่ก็ได้
ผมแต่ผมไม่รู้ราคา
พี่ก็ได้ IP จริงมาทำนะ
หรอหมอมีอยู่แล้วใช่ไหม
นี่อยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ตัวแม่มันก็ต้องไปติดอีกหนึ่งอยู่ดีนะ
แต่ถ้าอย่างนั้นถ้ามันพี่มี IP จริงมาแล้วอ่ะ
เออ
พี่ก็มาแตกข้างนอกแทนเลยดีกว่าผมว่าเอา access point มาทำ
ปัญหาคือไอ้เราเตอร์ของ AIS ที่เขาให้มาเนี่ยมันทำอะไรมากไม่ได้เลย
ใช่ครับมันไม่มีคิดอะไรครับ
คือถ้ามันแบบมัน set VLAN ได้นะโอ้โหสบายเลย
อ่า
แล้วแถมทำไมรู้ไหมไอ้ตัวนี้เวลาซื้อมาจากผู้ผลิตเขาอะซื้อมาของจีนอะ ไอ้ของจีนเขาก็เซ็ตได้นะแต่ AIS
มันไอ้นี่ครับ เวอร์ชัน
เออ
มันเฟิร์มแวร์กับเวอร์ชันครับมันยังทำไม่ให้
เออ
ของผมก็มีที่ตอนนี้โดนออฟฟิศห้าม default มีก็มีต้องโอเค มันจะเขียนมาทำไมห้าม default อุปกรณ์
แล้วก็ทรัพย์สินตัวนี้มันคล้ายๆว่ามันเป็นของ AIS ด้วยเราจะไปทำอะไรกับเขาก็ไม่ได้ใช่ไหม
นะ ไม่ได้
พอถึงเวลาเราเลิกสัญญากับเขาเราก็คืนเขาได้
อ่า
อย่างนั้นเราก็แบบเออไปหาเฟิร์มแวร์มาอัปเกรดได้ ตอนนี้แบบมันมีเริ่มมีแบบว่าให้เดินเป็น fiber optic แล้วใช่ป่ะ
อ่าฮะ
สมัยที่พี่เดินแลนในบ้านนะตอนสร้างบ้านใหม่ๆนะ โอ้โหพี่ซื้อสาย Cat 6เนี่ยแพงมาก
ใช่เมื่อก่อนแพงจริงครับ
โอ้โหแบบแต่จำเป็นนะเพราะถือว่าเพราะเรามีโอกาสเดินครั้งเดียวใช่ป่ะ
ใช่
เราก็เลยซื้อแบบโอเคแพงก็กัดฟันนะ เดี๋ยวนี้แบบโอ้
ตอนนั้นราคาจาก5มาเยอะมากเลยขึ้นเป็นเซ็กเพราะมันรองรับ แบบมันเป็นจิกได้
เออใช่ไหมน่ะ
ราคามันโดดขึ้นเลย
เออ แล้วว่าทุกอย่างจะแพงหมดเลยหัวเหมือนก็แพงหมด
ใช่ใช่ครับหัวก็ใช้ในอย่างครับ
เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ไอ้ Cat 6นี่กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ไม่เห็นว่าเคยมาเล่นฟอร์ดที่บ้านบ่อยๆเนี่ย
อ๋อไม่ครับผม มาทำงานอยู่บ้านทำลูกกะ มาทำงาน AIS เนี่ยนี่เข้าเวรนี่เข้าเวรอยู่ใช่ครับก็เลยมาคุยก่อนได้
อ๋อเอ เข้าเวรนี่ก็คือพวก call center แล้วพวก
อ๋อผม network ครับมอนิเตอร์พวกก็รับ complain ลูกค้า
อ๋อ
ส่วนใหญ่ของลูกค้า corporate ลูกค้าพวกออฟฟิศพวกอะไร แต่จริงๆก็มันคล้ายๆกับที่พี่ทำนะครับผมก็ดูแลพวก config เราเตอร์พวกอะไรเงี้ย ไม่ใช่ไกลกัน อ๋อ
อ๋ออยู่นี่ <laughs> พอไม่ได้วางที่แล้วลืมเดี๋ยวนี้ความจำแย่
เออ
นรก